ข่าวดีสำหรับเกษตรกร หกแปด และ หกเก้า เช็คไร่ละ ห้าร้อย บาท ค่าปัจจัยไร่ละ ห้าร้อย บาท และค่าปรับพื้นที่ไร่ละ หนึ่งพันห้าร้อย บาท มาฟังกันนะคะ ก่อนรับชมคลิปฝากทุกคนกดไลค์กดติดตามเพื่อไม่พลาดคลิปข้อมูลข่าวสารดีๆจากทางช่องนะคะ อัปเดตวันนี้เกษตรกร หกแปด และ หกเก้า ชาวนาต้องรู้ เช็คด่วนแจกเงินช่วยเหลือไร่ละ ห้าร้อย บาท ค่าปัจจัยไร่ละ ห้าร้อย บาท และค่าปรับพื้นที่ไร่ หนึ่งพันห้าร้อย บาท ที่นี่ครบจบเลยค่ะ ตามที่มีการประชุมคณะกรรมการนโยบายและบริหารข้าวแห่งชาติ นบข ครั้งที่สอง สองห้าหกแปด ทำเนียบรัฐบาลรายละเอียดดังนี้ หนึ่ง สนับสนุนเงินแก่เกษตรกร ในอัตรา ห้าร้อย บาทต่อไร่ไม่เกิน สิบ ไร่ หรือเงินช่วยเหลือไร่ละ ห้าร้อย บาท ในวงเงินงบประมาณ หนึ่งหมื่นแปดพันเก้าร้อยหกสิบเจ็ดจุดหกแปด ล้านบาท สอง เงินสนับสนุนค่าปัจจัยผ่านแอปของธนาคารธกส สามารถใช้ซื้อปัจจัยการผลิตจากร้านค้า ในอัตรา ห้าร้อย บาทต่อไร่ไม่เกิน สิบ ไร่ หรือค่าปัจจัยไร่ละ ห้าร้อย บาท ในวงเงินงบประมาณ หนึ่งหมื่นแปดพันเก้าร้อยหกสิบเจ็ดจุดหกแปด ล้านบาท สาม ช่วยเหลือเงินให้เกษตรกรในการปรับเปลี่ยนการผลิตในพื้นที่ที่ไม่เหมาะสมในอัตรา หนึ่งพันห้าร้อย บาทต่อไร่ ประมาณ หนึ่ง ล้านไร่จำนวน สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ที่ไม่เหมาะสม หรือ เก้าจุดแปดห้า ล้านไร่ หรือค่าปรับพื้นที่ไร่ละ หนึ่งพันห้าร้อย บาท วงเงินงบประมาณอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย ล้านบาท อัปเดตเงินช่วยเหลือเกษตรกรผู้ปลูกข้าวนาปัง ปี สองห้าหกแปด ไร่ละ หนึ่งพัน บาท มีมติมอบหมายให้กรมการข้าวและธกส จัดทำโครงการสำหรับเกษตรกรที่มีขึ้นทะเบียนไว้กับกรมส่งเสริมการเกษตรกร เสนอผ่านคณะอนุกรรมการด้านการผลิต ก่อนเสนอนบข และครม.พิจารณาต่อไปค่ะ ปัจจุบันมีการขึ้นทะเบียนผู้ปลูกข้าวนาปังจำนวน แปดแสนห้าหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบหก ครัวเรือน พื้นที่เพาะปลูกอีก สิบเอ็ดจุดแปดห้า ล้านไร่ โดยใช้งบประมาณรวมแล้ว เจ็ดพันสองร้อยเจ็ดสิบสี่จุดสี่เอ็ด ล้านบาท และที่ประชุมยังมีมติมอบหมายให้กับกรมการค้าภายใน และกรมการค้าต่างประเทศ หารือร่วมกันกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เพื่อเสนอโครงการเพิ่มช่องทางในการระบายผลผลิตสู่ต่างประเทศอีกด้วยนะคะ